การบอกรักใครสักคนหรืออะไรสักอย่างไม่ใช่เรื่องง่ายแต่ว่าเพราะอะไรที่ทําไม่เด็กๆเ,เหล่านี้บอกรักออกมาได้แล้วเป็นการบอกกับสัตว์มากมายเหล่านี้สักด้วยเราจะรู้ อากาศก็ดีนั่นนกอ,อุ้ยนั่นเปามีปลาด้วยวันนี้หนูอยากมาพบกับนี่แหละคุณเชี่ยนี่เอง ที่เกิ้ลพูดถึงเนี่ยไม่ใช่คำว่าด่าทอนะจ๊ะเด็กๆแต่เป็นชื่อจริงของสัตว์ชนิดหนึ่งที่มีพื้นเพยอยู่ในเอเชียตะออกเฉียงใต้รวมทั้งอินเดียสีลังกาในประเทศไทยเราพบได้ทุกภาคโดยเฉพาะเขาดินวนาด้วยแล้วเฮียเป็นสัตว์ชนิดหนึ่งที่ปล่อยอิสระตามธรรมชาติกันเลยอะนะว่าแต่ รู้จักเฮียมากน้อยขนาดไหนละเนี่ยหนูดีนะว่าเข้าจุและกัดเขาใช้หางสะบัดมันน่ากลัวตรงหางเขาค่ะอื้อหอใช้ได้เลยนะเนี่ยรู้เรื่องเฮียมากพอดูเลยเก่งจริงๆเก่งจริงๆแต่ก็ไม่ถูกหมดหรอกนะเกินคืองี้ เริ่มจากดูตัวพวกเขาชัดๆก่อนนะกันนะว่าเห็นแล้วเนี่ยมีลายดอกสีขาวแล้วก็เหลืองเป็นแถวธาดขวางตัวมีหางเป็นปล้องสีดำสลับเหลืองอ่อนส่วนหนังจะดูหยาบและเป็นเกล็ดด้วยล่ะพวกคุณเหี้ยเนี่ยจะไม่เลือกอาหารนะกินได้หมดเลยทั้งสัตว์บกสัตว์น้ำทั้งของสดของเน่า พวกเขาอะชอบอยู่ใกล้น้ำว่ายน้ำดำน้ำเกง่งและขึ้นต้นไม้ก็เก่งอีกด้วยแ่ะนะทั้งหมดที่ว่ามานี้คือเรื่องราวจริงๆของพวกเขาเป็นไปตามธรรมชาติและไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆจะไปกัดเอาหางไปฟาดไขรมั่วซั่วไปหมดนะจะทำก้องเมื่อรู้สึกว่าอันตรายเข้ามาใกล้ตัวแล้วมากกว่า นี่ก็คือท่าคุณีย่ตากแดดสบายลมลมพัดไปพัดมาคุณียสบายสบายเวลาคุณีย่ร้อนนะคะคุณเียก็ลงไปในน้ำค่ะเป็นเด็กช่างสังเกตรจริงๆนี่ถ้าฝรั่งรู้นะเวลาอาบแดดถูกเอาไปเปรียบเหมือนอะไรเนี่ยเขาจะคิดยังไงกันบ้างก็ไม่รู้อ่ะนั่งไงอยู่นั่นค่ะเขาว่ายน้ำสบัด ค่ะที่เขาดินเนี่ยมีให้เห็นอยู่ได้ทั่วไปทั้งบนบกในน้ำก็ถือว่าโชคดีสำหรับคุณเหี้ยที่อยู่ที่นี่เขาอะนะเพราะด้วยธรรมชาติของพวกเขาอย่างเรื่องกินไม่เลือกเนี่ยก็มีส่วนช่วยให้สิ่งแวดล้อมดีขึ้นคือกำจัดของเน่าเสียได้แต่ถ้าเป็นที่อื่นก็ไม่แน่ เพราะคนไทยเราส่วนมากเข้าใจผิดคิดว่าพวกเขาเป็นสัตว์อัป,ปมงคลด้วยชื่อด้วยอะไรก็แล้วแต่ทั้งทั้งที่ชื่อที่เรียกมาก็มีมาตั้งแต่โบราณแล้วพึ่งมาเป็นคำด่าเอาเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ยิ่งพอเห็นพวกเขากินไม่เลือกก็ติไปว่าสกปรก ตั้งข้อรังเกียจไปสมหมดเลยทำให้ไปอยู่ที่ไหนก็ถูกไล่ถูกล่านี่ไม่นับว่าบางพื้นที่ก็ยังจับไปกินอีกด้วยนะทุกวันนี้พวกคุณเหี้ยก็เลยมีจำนวนลดลงคนเรานี่ก็แปลกเนาะชอบบอกว่าใส่ใจธรรมชาติแต่เข้าใจธรรมชาติจริงๆกันแค่ไหนก็ไม่รู้ วันนี้เกินได้เห็นได้รู้เรื่องราวของคุณเฮียแบบใกล้ชิดกันขนาดนี้แล้วก็รู้สึกยังไงบ้างล่ะคิดเหมือนที่คนอื่นคิดไหมรังเกียจพวกเขาไหมอ่ะหนูดีใจจังที่วันนี้หนูได้มาเจอคุณเฮียแบบเป็มๆคุณเฮียไม่เห็นได้ทำอะไรเลยอะ่ะแค่ทำไปตามธรรมชาติเท่านั้น คนเรานี่แหละที่ชอบชิดไปเองที่คุณเยี่ทำอย่างมู้นอย่างนั้นแล้วไม่ดีทั้งที่จริงเคาอบทำไปตามธรรมชาติดูสิคะหนูอะยันชอบคุณเย่เลยไม่เหนเหมือนที่เขาว่าตรงไหนเลยหนูรักคุณเยี่นะคะ